สวัสดีครับวันนี้ก็มา ให้ดูนี่นะครับแนะนำ ลูกแซกเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าไข่เขย่าลูกแซกไม่ยังไงก็ได้ครับ ตามภาษา ที่ถนัดนะฮะ ทำให้มี จังหวะในการประกอบเล่นดนตรีนะฮะวิธีใช้ของมันก็คือ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะ สวัสดีครับ